โดยปกติแล้วมนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวสำหรับนกตัวน้อยๆที่อาศัยอยู่ในธรรมชาติ แต่วันนี้เราดันเจอนกตัวหนึ่งที่ไม่กลัวอะไรเลย น้องเข้ามาทักทายเราอย่างเป็นมิตร กระโดดขึ้นมืออย่างกับเคยรู้จักกันมาก่อน ดูความน่ารักของเขาสิ ว่าแต่น้องคือนกอะไรเนี่ย ทุกคนอยู่ดีๆท็อปก็เจอนกธรรมชาติที่เชื่องมาก นี่คือนกอะไรก็ไม่รู้กระโดดขึ้นมาบนมือท็อปเองเลยนะ แล้วก็กระโดดเกาะไหล่เดินเข้ามาในบ้านเลย
แล้วก็
แล้วก็ฝากรอยรักอื้อใส่ท็อปเฉย ดูดิเขาเชื่องเกินนกธรรมชาติมากเลยอ่ะ เหมือนท็อปเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กแล้วเราแบบพลัดพรากกันอ่ะท็อปไปเลี้ยงเขาตอนไหนท็อปไม่เคยเลี้ยงนกแบบนี้ คือท็อปออกไปเอาหญ้าให้แมวน้ำแล้วเขาอ่ะก็อยู่บนพื้นแบบนี้แหละทุกคน แล้วท็อปก็คิดว่าเขาป่วยหรือเปล่าท็อปก็เลยเอามือ
อยู่ไหนหน้าบ้านแม่เหรอ
อยู่หน้าบ้านแม่ แล้วเขาก็เลยเอามือปาล์มเขาเอามือไปให้แบบเนี้ย กระโดดขึ้นมากระดึบเฉยเลย แล้วท็อปก็เลยถือแบบนี้มาเอามาให้ปาล์มดูใช่ไหมเขาก็กระโดดขึ้นไหล่ท็อปแล้วก็เขาก็เปิดประตูเข้าบ้านทำไมเขาเชื่องขนาดนี้เนี่ย ตอนแรกอะท็อปคิดว่าเขาป่วยหรือเปล่าทำไมเขามานั่งอยู่หน้าบ้านก็เลยว่าจะเอามาให้ปาล์มช่วยดูว่าเขาป่วยหรือเปล่า แต่ว่าเขาว่าไม่ป่วยนะ
เพราะเมื่อกี้บินแข็งแรงเลย
ใช่ เมื่อกี้บินแข็งแรงเลยกระโดดดึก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 เลย เดี๋ยวเราจำลองภาพกันใหม่ คือท็อปอะไปแล้วเขาก็ยืนอยู่อย่างนี้ทุกคน แล้วท็อปก็ยื่นมือเข้าไปแบบนี้ แล้วเขาก็กระโดดขึ้นมือท็อปเลย แต่ตอนนี้เขาไม่ทำ <laughs> ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นอะเจอแบบนี้เขาก็กระโดดขึ้นมือเลยอ่ะลองขึ้นมือดูหน่อยสิลูก ขึ้นมือหน่อยอึ๊บ เนี่ยเขาขึ้นมาแบบนี้แล้วท็อปก็ถือแบบนี้ทุกคน มันผิดวิสัยนกธรรมชาติมาก เพราะว่าท็อปเดินท่านี้มาหาปาล์มแบบเนี้ย แล้วน้องเขาก็กระโดดขึ้นมาบนไหล่ท็อปแล้วก็เดินเข้าบ้าน มันไม่ใช่แล้ว ทำไมหนูไม่กลัวอะไรเลยอ่ะ
แล้วหนูดูตื่นเต้นกับบ้านหลังนี้นะ
ใช่ หรือหนูตื่นเต้นมากเลยปะเนี่ยอะ เป็นอะไรหรือเปล่า โดนอะไรมาหรือเปล่า โดนอะไรกัดหรือเปล่า
ไม่นะเดี๋ยวบินแข็งแรง
เออ เนี่ยก็บินแข็งแรงมากเลย ก็บินไปมาอยู่ในบ้านเนี่ย ดูดิ แล้วท็อปเอามือเข้าใกล้แบบนี้จริงๆอะปกตินกธรรมชาติถ้าเขาเจอมือแบบนี้เขาก็จะแบบตกใจ
ไม่ต้องทำไม่ต้อง
ไม่ต้องใกล้เลยดีกว่า
แค่เข้าไปแค่ตรงนี้เขาก็บินแล้ว
แค่ไปยืนใกล้ๆแบบนี้เขาก็บินแล้ว ทำไมหนูไม่กลัวอะไรเลยทำไมหนูใจดีจังเลยอะ อ่ะ หนูคือนกอะไรเนี่ย หนูคือนกอะไรครับเนี่ย ขึ้นมาก่อนตรงนี้มันเดินยืนยาก ตรงนี้มันยืนบนมุ้งแล้วมันขาจะติดขึ้นมาก่อน โอเคอุ้ยดูดิ อะไรมันจะเชื่องขนาดนี้
จับได้เลย
ใช่จับได้เลย งงมากอะไม่ได้เลี้ยงเลยทำไมเชื่องขนาดนี้ หรือธรรมชาติแถวนี้มันไม่มีอันตรายเลยหนูเลยแบบอยู่แบบ survival แบบโอ้แบบไหนก็ได้ เจอใครก็ได้ แบบนี้หรอ มันแปลกมากเลยนะทุกคนปกติถ้าจะเลี้ยงนกให้เชื่องอ่ะ มันใช้เวลามากเลยนะ เราต้องเลี้ยงเขาตั้งแต่ลูกป้อนตัวแดงๆ ให้เขาแบบมีความรักความผูกพันกับเรา แต่อันนี้
ยิ่งนกธรรมชาติไม่มีสิทธิ์เลย
ใช่ อันนี้ feel รักแรกพบ เป็นอะไรที่ Amazing สุดๆ ตอนแรกท็อปคิดว่าน้องเจ็บหรือเปล่า แต่ท็อปคิดว่าไม่ใช่อ่ะ พอท็อปดูเรียบร้อยแล้ว ตัวน้องก็ไม่มีบาดแผลไม่มีอะไรนะเอ้า
ตอนแรกนึกว่าโดนอะไรทำร้ายมาหรือเปล่าแล้วมาอยู่หน้าบ้าน
ใช่ เออ แต่ว่าเข้ามาในบ้านแล้วก็บินฟุบฟับฟุบฟับท็อปว่าน้องปกติ
แล้วก็สงสัยทุกอย่าง
คือท็อปสงสัยในตัวน้องตอนเนี้ยทำไมหนูเชื่องขนาดนี้
น้องก็สงสัยบ้านเราไม่เคยเห็นใช่หรือจะหาที่ทำรังใหม่หรือหาเพื่อน
ใช่ ไม่เคยเห็น น่าจะหาเพื่อนนะ และน้องคือตาแบ๊วมากยอมให้จับทุกส่วนของร่างกายจะจับตรงไหนก็ได้หนูไม่ขัดขืนดูดิแตะหัวแตะกลางตัวแตะหางได้หมดเลยอะหนูไม่กลัวอะไรเลยอะ ปาล์มเขาว่าเชื่องกว่านกเราอีกนะขนาดอันนั้นคือเราเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแต่อันนี้เพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรกดูดิ
นกธรรมชาติ
นกธรรมชาติใช่ เนี่ยท็อปอุตส่าห์ไปหาอาหารพวกธัญพืชเม็ดเล็กๆมาแบบพอดีปากพอดีคำเขาอะแต่ทำให้เขากินแล้วคือแบบเนี้ยเขาไม่สนใจอะดูดิ
เขาไม่ได้หิวหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้นะหนึ่งไม่หิวสอง
เฮ้ยหรือว่าเขาเป็นพวกนกตระกูลที่กินแต่แมลงหรือเปล่า
เป็นไปได้นะเพราะว่าปากเขามันแหลมๆแบบเนี้ย
หรือกินน้ำหวาน
เขาเป็นนกกินน้ำหวานเหรอเนี่ย
ไม่รู้ดิแต่ว่าเขาว่าเดานะจะเป็นนกกินแมลง
ว่าหาก อุ้ยแต่ปากแหลมๆแบบนี้ในธรรมชาติผมก็ว่าน่าจะกินแมลงขุดดินอะขุดดินหาไส้เดือนหาหนอนกินเงี้ยจุกๆๆๆเงี้ยเป็นไปได้ไหม
เรามีกรงเปล่าของดอเมานะเราเลี้ยงน้องได้ไหม
ไม่เอาก็น้องอยู่ธรรมชาติเราจะมาเลี้ยงน้องทำไมให้น้องอยู่ธรรมชาติแหละดีแล้ว
ก็ย้ายกรงไปนี่เหลือกรงว่างพอดีเลยแต่ก็แค่แบบยังไม่ได้
ไม่ ยังไม่ทำความสะอาดมันก็เลยสกปรกแต่ไม่เลี้ยงเดี๋ยวเล่นกับน้องแป๊บเดียวเดี๋ยวพาน้องเข้าสู่ธรรมชาติไปหาเพื่อนดีกว่า
หนู
หรือเขาสนิทกับท็อปคนเดียวเขาสนิทกับปาล์มไหมอะ
มาได้ไง พาน้องเข้าตู้ดีกว่า
เอาเข้าตู้ทำไมอะ ไม่เอา น้องอยู่ธรรมชาติก็ให้น้องอยู่ธรรมชาติแหละไม่เอาไม่เลี้ยง
ไม่ไปแฮะ ไม่ยอมเข้าตู้แฮะ
เอ๊ะแปลกไหมปาล์ม
ไม่ยอม
เหมือนนกติดคนน่ะ
ลง ไม่ยอมลงแฮะ
เหมือนนกติดคนหรือมีใครให้อาหารเขาหรือเปล่าปาล์มมีใครแบบเลี้ยงเขาให้อาหารเขาหรือเปล่า
ก็เมื่อกี้เราก็ให้น้องก็ไม่กิน
ใช่เพราะเราไม่รู้ไงว่าน้องกินอะไรกลัวหมาไหมกลัวนางกลัวไหม
หมาก็ไม่กลัว เอากลัวอยู่
กลัวอยู่เพราะว่าหมาจะเลียแบบเมื่อกี้ก็เลยตกใจ ว่าแต่น้องคือนกอะไรคือลักษณะน้องคือมีคิ้วที่ยาวมากคือกรีดหางตายาวมากทั้งสองฝั่ง
สวยนะ
ใช่สวยนะลักษณะตัว
แต่ว่าตรง เขียวๆนิดๆเหลืองๆ
ใช่เป็นแบบสีเขียวขี้ม้าเหลืองๆแล้วก็มีหางเป็นอย่างเงี้ยคล้ายๆกับนกกระจอกชวาเนาะดูดิขาก็เหมือนขาเป็นตะเกียบแบบนี้เลย
อ้าวจะหลับแล้ว
อ้าวง่วงเหรอเธอ ตื่นตื่นอย่าเพิ่งง่วงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าน้องคือนกอะไรไปหาข้อมูลกันดีกว่า
เฮ้ยตรงท้องมีจุดสีดำหนึ่งจุด
ไหน
อ๋อไม่ใช่ขนร่วงอ๋อไม่ใช่ขนร่วง ไม่มีขน
ไม่ใช่ขนสีดำ
แต่น่ารักจัง
จ้อยน่ารักที่จุดเลยตาโตแบ๊วแล้วก็ปาก
ขายาวมากเหมือน
แต่ว่าเล็บไม่คมนะ เขายืนบนคอรับเล็บเหรอทำไมเล็บไม่คมเลยอะ แชะถ่ายภาพน้องแล้วเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลดีกว่าว่าน้องคือนกอะไร
แล้วยืนนิ่งเป็นนายแบบเลยนะ
ใช่เชื่องสุดๆไปเลย
ทำการเสร็จด้วยรูปเหรอ
ใช่ทำการเสิร์ชด้วยรูป
เฮ้ยเป๊ะเกินเหมือน
จริงเหรอ
มุมก็ใช่
เหมือนเหรอเนี่ยเขาผมกดให้ดูปุ๊บนึง เหมือนกระทั่งมุมถ่ายนี่มันตัวเดียวกับที่อยู่ใน Google เลย นี่คือข้อมูลของน้องน้องคือ Dusky Warbler Warbler ป่ะน้องคือนกกระจิบสีคำ และน้องกินอะไรเป็นอาหารน่ะเพราะในนี้ไม่ได้เขียนน่ะ
ถาม AI
ถาม AI ดูไหม นี่ถาม AI มาแล้วรู้ไหมเขากินอะไรเขากินแมลงและแมงเช่นพวกมดแมลงวันด้วงและหนอนผีเสื้อแมงมุมกินแมงมุมด้วยเหรอลูก
เลี้ยงหนูไว้ในบ้านสัก10 ตัวบ้านจะได้ไม่มีแมงวันเนาะใช่ไหม
บ้านจะได้สะอาดเลย
ใช่ไหมอุ้ย สะกิดแรงไปหน่อย
สกินแรงไปหน่อยเซเลย งั้นแมลงก็จะต้องสิ่งนี้ท็อปมีนี่หนอนแว็กทุกคนน้องจะกินไหมแต่รู้สึกว่าเหมือนตัวใหญ่ๆยังไงก็ไม่รู้แล้วปากน้องแค่เนี้ย
ได้
ได้ไหม เราจะมาแกะหนอนแว็กให้น้องชิมกันดีกว่า
อุ้ยน้องอื้ออีกแล้ว
น้องอีก เรามาหาหนอนให้น้องกินดีกว่าท็อปจะเลือกตัวที่เล็กนิดนึงนะเพราะว่าปากน้องนิดเดียวเองอ่ะนี่ท็อปได้มาแล้วหนอนแว็กซ์คุณมาว่าน้องกินไหม
น่าจะนะ
เฮ้ยเฮ้ยมีการมองเฮ้ย
วิ มองแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
กินแน่กินแน่ อุ้ย กระเด็นกินดีๆ
น้องกินดีๆดิน้องอย่าเคลี้ยงสิลูก เฮ้ย เฮ้ยกินจริงป่ะ
อ้าวทิ้งอ่ะ
ผมว่าน้องตัวใหญ่ไปมาดูดิ
อ๋อน้องอาจจะกินแมลงเล็กๆเหรอเขาบอกว่าน้องกินมดเงี้ย
ใช่ ไปหามดที่นี่ไหม บนต้นมะม่วงไหมไปหามดดูไหม
มดแดงเหรอ
มดแดงเปรี้ยวนะแต่มันจะเปรี้ยวนิดนึงนะ เหมือนน้องอยากกินนะปาล์มแต่น้องกินไม่ได้อ่ะ
เพราะว่าตัวใหญ่เกิน
ใช่ตัวใหญ่เกินดูดิ หนูอยากกินอยู่นะหนูบอกแต่ดูดิใหญ่กว่าปากหนูอีกอ่ะ กินไหม
น่าจะกินได้นะผมว่าหนอนตัวแค่นี้เองอ่ะ
จริงเหรอ
หรือน้องแค่ไม่อยากกิน
กินไหม
ไม่เอาแล้วน้องไม่เอาแล้ว
กินไหม บูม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 ไม่สนใจเลยลองดูมดไหม เดี๋ยวไปหามดที่ต้นมะม่วงแป๊บหนึ่ง
อยู่ดีๆวันนี้ก็มีเพื่อนเล่น
ใช่อยู่ดีๆวันนี้ก็ไม่เหงา เพื่อความปลอดภัยจากโกดังเดี๋ยวให้น้องอยู่ในกล่องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอไปหามดให้แป๊บหนึ่ง
โกดังมาแล้วน้องไม่อยากอยู่ใน
น้องไม่ชอบอยู่อ่ะปาล์มน้องอยากอยู่บนมือขึ้นไปอยู่ยืนบนแท่นแป๊บเดียวลูกเนี่ยตรงเนี้ยยืนตรงนี้แป๊บเดียว โอเค
ยืนแบบยืนรอ
ยืนรอแป๊บหนึ่ง3 นาที คือท็อปว่าท็อปคุ้นหน้าคุ้นตาน้องนกตัวนี้นะทุกคนเพราะว่า
ที่อยู่กับแมวน้ำไหม
ไม่ใช่
อันนั้นตัวใหญ่กว่านี้เนาะ
ใช่อันนั้นตัวเองอันนั้นมันนกเอี้ยงหรือเปล่าปาล์มแต่อันเนี้ยผมเคยเจอทุกเช้าเลยจะอยู่ตรงรถเดี๋ยวพามาดูเดี๋ยวพามาดูรถคันนี้แหละท็อปจะเจอเขาทุกเช้าพอท็อปเดินมาเขาจะหายไปนี่
นี่คือฝีมือเขาเหรอ
ใช่คุณมาดูกระจกตรงนี้นี่คือที่ยืนเขานี่แล้วก็แบะ
ใช่เหรอตัวเดียวกันเหรอที่ชอบอือใส่รถเรา
ผมว่าใช่ผมว่าใช่แต่จริงๆอ่ะผมอ่ะยังจับหน้าคนร้ายไม่ได้เพราะว่าทุกครั้งที่มาเหมือนจะมาอยู่ประมาณ 2-3 ตัวเขาจะตัวเล็กอย่างนี้เลยอ่ะแต่ว่าไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่า
แต่โทษไปก่อน
แต่โทษไว้ก่อนว่าแก๊งนี้แน่เลยเนี่ยจะมาอยู่ตรงเนี้ย หามดแดงกันดีกว่ามดแดงต้นนี้ก็
ต้นมะม่วง
ต้นนี้ก็กัดเจ็บกัดเจ็บท็อปไม่เคยใหญ่ไข่มดแดงโดนกัดโอ้โหเต็มแขนบอกเลยกัดเจ็บมาก
นี่ไง
โหนี่ไง
หักเลยอ้าวไปแล้ว
นี่หักตรงนี้นี่ โอ้ยอย่าเพิ่งกัด
น้องอาจจะไม่ชอบกินก็ได้นะเพราะว่าน้องเปรี้ยวเปล่ามดแดงอ่ะ
เอ้าหายไปไหนอ่ะเอ้าหายไปไหนอ่ะ ไม่มีอะไรเลย
น้องอาจจะรู้สึกว่ามันเปรี้ยวเกินหรือเปล่ามดแดงจริงๆนะ
ใช่ไหมตูดเขามันเปรี้ยวอ่ะใช่ไหมมันจะมีกลิ่นเปรี้ยวๆอ่ะเอาจริงป่ะมดต้องเยอะจับไม่ได้เลยสักตัว นี่ไงนี่ไงได้มาแล้วหนึ่งตัวนี่ได้น้องมาหนึ่งตัวนะทุกคนถ้าน้องกินแล้วน้องไม่ชอบน้องจะทำยังไงอ่ะถ้าคนเราไม่ชอบก็จะคายทิ้งใช่ไหมแต่ถ้าน้องกินลงไปแล้วไม่อร่อยน้องจะ ถุยจริงไหม มดแดงมาเสิร์ฟแล้วจ้าน้องยังอยู่ที่เดิมเลยอ่ะมาไหมขึ้นมา ขึ้นมาฮึบ เย่ ไปเล่นกันกินมดแดงกัน น้องน้องน้องมีมดแดงมาเสิร์ฟนี่กินไหม
น้อง
แต่มดแดงเขาหนีกระจายเลยอ่ะทุกคน ทำยังไงดี
น้องไม่เห็นเหรอ
น้องไม่เห็น <laughs> น้องบอกว่าวิ่งไวมากสีเดียวกับไม้ท็อปจะโดนมดกัดก่อนหรือเปล่าน้องมานี่มาขึ้นมาก่อน
น้องเห็นมดไหม
น้องเห็นมดไหมนี่มันอยู่บนไม้ไม้นี่น้องเห็นมดไหมขึ้นมาก่อนน้องจ๋า น้องไปไหน นี่จะให้กินมดแดงดู นี่ใส่แก้วไว้แล้วก็ น้องจ๋าอยู่ตรงเนี้ยอยู่ด้วยน้องมองทางนี้สิน้อง <laughs> น้องออกมาแล้วเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเขาไวมากเลยเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นเหรอ <laughs> เขาไม่ชอบกินมดแดงแน่เลยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเอาไหมเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยมันจะกัดนิ้วฉันก่อนหรือเปล่า น้องไม่กินเหรอ
ไม่น่าจะกินนะ
ใช่ไหมน้องบอกอะไรนี่แมลงมีต้องเยอะหามดแดงให้หนูกิน
เฮ้ยจิกอยู่นะ
จิกอยู่นะ
ตาน้องดีมากเลยอ่ะ
ใช่ อ้าวล่วงแล้ว
แต่ตาดีแต่จิกไม่โดนเอ๊ะหรือตาไม่ดี
ตาดีจิกแบบจิกเล่นๆมากกว่าผมว่าเขาเขาไม่ได้อยากกินผมว่านะ
จิกไล่
อุตส่าห์ไปหามาให้เลยนะเนี่ยมดแดงเนี่ย เนี่ย
มันเคี้ยว
ไม่กินเนาะอยู่ตรงนี้เลยนะ เนี่ย
ไม่น่ากิน
อยู่ตรงนี้เลยนะ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว ไม่เอา
ถ้าพอไม่ชอบแล้วหันมามองหน้าเขาบอกเอาอะไรมาให้กินเนี่ยเอามดแดงมาให้กินเหรอเนี่ยมันไม่ใช่
โอ้ ดูเหมือนยังจะชอบหนอนมากกว่าอีก
ใช่มดแดงไม่กินนะจ๊ะ
คุณท็อปดูยีราฟสิ
ทำไมอ่ะ
ทำไมฉันถึงได้ออกมาอยู่นอกบ้านแบบนี้
อ้าวก็หนูไม่ปลอดภัยต่อนกนี่
ยีราฟเธอถูกทิ้งเพราะเขาเห็นนกดีกว่าเธอ
ไม่ใช่เขาขอเล่นกับนกแป๊บเดียว
ยีราฟบอกเข้าทางไหน
เพราะว่านกเขาเร็วมากเขากลัวว่ายีราฟเขาวิ่งตะปบได้นะเหมือนแบบเขาตื่นเต้นไงเขาอยากเล่นไงจริงๆเขาไม่ได้ทำร้ายหรอกเขาอยากเล่นนี่นอนไหม
หนอนน่าจะอยากกินมากกว่านะจริงๆแล้ว แต่แค่มันตัวใหญ่
จริง มันตัวใหญ่ไป
หรือต้องให้แบบเหมือนแม่นกให้สูงๆอย่างนี้
โอเคให้แบบสูงๆนี้ ไม่มองเลย กินไหม อันนี้คือหนอนนะ หนูดูสิเดี๋ยวจะสอนวิธีการกินนี่คือหนอนนะเวลากินก็คือใส่เข้าไปในปากแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวต้องเข้าไปแบบแนวตรงๆนะแบบอย่างเงี้ยเข้าไปปุ๊บอย่างเงี้ยเข้าใจไหมหนึ่งสองแชะ หนอนอยู่ตรงหน้าแล้วยังกินเหยื่อไม่เป็นเลย นี่มันกินแบบนี้ อย่างนี้เลยลองดู ฮึบ
ไม่เอาแล้ว
สงสัยจะไม่หิวจริงๆ ป้าเดี๋ยวเราพาน้องออกไปข้างนอกแล้วให้ยีราฟเข้ามาแทนแต่ว่าท็อปต้องขอ
เพราะว่ายีราฟไม่ไหวแล้ว
ใช่อยากเข้าบ้านแล้วแต่ว่าขออุ้มน้องไว้ก่อน
สงสารใครทำหนูอ่ะ
ไม่มีใครทำเลยไม่มีใครทำหนู เนี่ยเจอตรงนี้เลยน้องนั่งอยู่ตรงนี้แล้วเขาแบมือขึ้นมาน้องก็กระโดดขึ้นมาเลย
อ๋อมาเอาหญ้าตรงนี้เหรอ
ใช่ก่อนที่เราจะจากกันไปเธอเป็นคนทำหรือเปล่าตรงนี้เธอเป็นคนทำหรือเปล่าทำไมเธอหมอบแบบนี้ล่ะเธอเป็นคนทำแน่เลยเธอเป็นผู้ร้าย ทำไมเธอมีพิรุธขนาดเนี้ยตอนอยู่ในบ้านเธอยังตั้งตัวตรงเลยแต่ถามว่าเธอทำผิดหรือเปล่าเธอนอนลงเลยนะมีพิรุธอย่างเงี้ยจับตัวโจรได้แล้วปุ้ง ก็คิดว่าเป็นประสบการณ์ดีๆที่ได้เจอน้องดูดิเขามองหน้าท็อปเลยอะทุกคนดูดิ
คิดว่าน่าจะได้เจอกันอีกอยู่นะอย่างเงี้ยดู
ใช่ถ้าหนูเชื่องขนาดเนี้ย
อาจจะบินกลับมาอยู่ที่เดิม
ใช่หนูอยากไปยังหนูไปได้เลยนะนี่
หรือว่าหนูอยากจะเข้าบ้านใหม่
นั่นดิกำลังงงอยู่ Let's go ไหมบินไหม
มันจะเย็นแล้วนะ
ใช่มันจะเย็นแล้วนะเดี๋ยวเพื่อนอยู่ไหนนี่ปกติน้องนกแบบนี้เขาเรียกเพื่อนป่ะปามปกติเขาจะมีเสียง
ต้องกลับไปหาครอบครัว ไม่รู้ดิ
แต่ดูดิเขามองหน้าท็อปอ่ะ เขาไม่เคยเลี้ยงเขามาเลยนะจริงๆเป็นนกธรรมชาติอ่ะทำไมหนูน่ารักจังเลยขึ้นไหม ไปไหมไปไหมไป
ไปแล้ว let's go
เร็วๆเย็นแล้วมันเย็นแล้วเดี๋ยวพระอาทิตย์ตกดินหาทางกลับบ้านไม่เจอนะแล้วเขาก็ไม่รู้นะว่าบ้านหนูอยู่ไหนไม่รู้จะพาไปส่งไหนนะ
ใช่ จะ5 โมงแล้วนะ
ดูดิน้องมองหน้าท็อปอีกแล้ว
5 โมงแต่ว่ายังติดเล่น
ใช่
<laughs> ถ้ามืด
เอาไม่ไปจริงเหรอไม่ไปจริงก็ไม่รู้จะไปส่งตรงไหนแล้วเนี่ย ไปเร็วไปเร็วๆลูก
ดันก้น
นั่นคนอึ๊บ
บิน
บิน
เร็ว
บินเป็นไหมเนี่ย
บินเป็นอยู่ในบ้านบินเล่นอยู่
ใช่อยู่ในบ้านบินเล่นอยู่ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยว เย็นแล้ว let's go ไปนั่นก้น
let's go <laughs> ไม่ยอมไป
นั่นก้นก็ไม่ยอมไปอ่ะเราคุยกันก่อนกลับมาเราเจอกันอยู่แล้วเดี๋ยวโตขึ้นปากใหญ่กว่านี้ก็กินได้แล้วเนี่ยหนอนแว็กเมื่อกี้
ไม่ยอม น่าจะโตแล้วนั้นเนี่ยผมว่าเพราะดูในรูปก็คือนกที่โตแล้วก็ไซส์เนี้ย
ใช่น่าจะโตเต็มที่แล้ว ใช่เพื่อนหนูไปไหนไปหาเพื่อนหนูเร็วไปหา family ไปเร็วไปเร็วเอาเร็วเร็ว
เอา
ยังติดเล่นอยู่นะเนี่ย ไปเร็ว let's go ดันตูดจุ๊บ จุ๊บ
ฉันกูดไป let's go
ไป หันหลัง <laughs> ไม่ดันไม่ยุ่งจะไปเดี๋ยวจะไปเองอย่าบังคับได้ไหมเราต้องรออีกนานไหมอะกว่าน้องจะไปเอามาเกาให้เกาตรงนี้เฮ้ย เกาหน่อยเกาหน่อยไปเร็วไปเร็ว
ตั้งชื่อให้ก่อนไปดีกว่าพอเจอเราจะได้เรียกกันถูก
จริงๆอ่ะท็อปอยากให้ชื่อนี้หลงรัก เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเราเจอเขาเหมือนแบบเขาหลงมาตัวเดียวปกติเขาว่า
แล้วเราก็รักเขาเลย
แล้วเราก็รักเขาเลยเหมือนเป็นรักแรกพบอ่ะดีไหม
หลงรักเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ไม่รู้สิดูไม่เป็นอ่ะหลงรักเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
หรือว่างงบ้านหรือว่าต้องพาไปแถวเดิม
หรอต้องพาไปวางไว้ตรงหญ้าหรอ
มันแค่นี้เองนะมันแค่ตรงนั้นเอง
ใช่
มันแค่ตรงนั้น
โอ้โลกอันกว้างใหญ่ไพศาลน่าจะหลงบ้านแค่นี้ไปแล้ว
เอาไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาไม่ทันเลย
แต่ผมเจออยู่นะน้องอยู่ตรงนี้จริงๆถ้าน้องไม่หนีหรอกนะน้องอยู่ตรงนั้นอ่ะเอาพอจะไปก็ไม่ให้ลาไปตอนพูดเลย เมื่อกี้เห็นน้องกระโดดมาตรงนี้นี่ไง นี่ไงเขาไปอยู่ในพุ่มแล้วปาล์มเอาจริงๆผมว่าอาหารของเขาโดยปกติเขาอาจจะหาอะไรกินใต้ต้นไม้แบบนี้ก็ได้นะแบบเป็นพุ่มๆ
พุ่มหญ้าเหรอ
ใช่แล้วเขาก็ ขุดพื้นกิน น้องบินไปแล้ว
เอานั่นไงนั่นไง
นั่นไงนั่นไง
ไปไหนแล้วอ่ะอ้าว
บินไปข้างหลังแล้ว บินไปข้างหลังแล้ว
ถ่ายไม่เห็นแน่เลย
ใช่โอ้ตัวขนาดนี้บินไปไกลแล้วบินไปนู่นแล้ว บินกลับเข้าไปในป่าแล้วไม่เห็นน้องแล้วแต่เหมือนน้องอ่ะไม่ได้หากินบนต้นไม้เลยเหมือนหากินบนพื้นเลย
เพราะเมื่อกี้ก็ลงพื้น
ใช่ลงพื้นสองรอบเลยบิน
เฮ้ยนี่ไงเอาไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ไหมปีกยาวกว่า
ไม่ใช่คนละตัวแล้วปาล์มจำหลงรักไม่ได้ ไม่ใช่คนละตัวกลับมาเล่นกันอีกนะหลงรักบ๊ายบายไปทางไหนแล้วก็ไม่รู้บ๊ายบาย
หรือไปทางนู้น
หรือไปทางนู้นบ๊ายบายหรือไปทางนั้นบ๊ายบายหรือไปทางนู้นแล้วบ๊ายบาย โอเคทุกคนใครที่มีประสบการณ์เจอนกธรรมชาติน่ารักน่ารักแบบนี้คอมเมนต์บอกหน่อยสิหรือว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับท็อปแค่คนเดียวเพราะว่าเกิดมาจนป่านเนี้ยเพิ่งเคยเจอประสบการณ์เจอนกธรรมชาติที่จับได้หมดเลยทั้งตัว
แต่มาหาเราเองด้วย
เออ
เราต้องเป็นนกที่ไว้ใจขนาดไหนอะ
ใช
แบบว่าธรรมชาติไม่เคยทำลายเขา
่ ก็จริงนะเขาอาจจะรู้แบบเป็นแบบ
ต้องเพราะว่าปกติเวลาจะเลี้ยงนกให้เชื่องมันต้องแบบ
ใช่
ต้องเชื่อใจต้องสบายใจต้องไม่เคยเจออะไรมาที่แบบ
ต้องเชื่อ ถูกต้อง ขนาดเลี้ยงตอนโตอ่ะยังยากเลยทุกคนคือจะเลี้ยงให้เชื่องต้องเลี้ยงตั้งแต่ตัวแดงๆเลยแต่นี่คือน้องเป็นนกธรรมชาติที่บินมาหาเรา
แล้วก็เล่นกับเราเลย
แล้วก็เล่นกับเราได้เลยพร้อมเล่นเลยแล้วก็กลับสู่บ้าน แปลกมาก